ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายได้สดับรับฟัง พระธรรมเทศนาในเรื่อง ทำบุญกับพระปลอมได้ขึ้นสวรรค์ ทำบุญกับพระอรหันต์ กลับตกนรก สามีภรรยาคู่หนึ่งเป็น คนยากจนหาเลี้ยงชีพด้วยการขอทาน เดินทางอาศัยอยู่ที่ศาลาในป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ตั้งอยู่นอกกำแพงเมือง ในขณะที่พักอยู่นั้น ภรรยาซึ่งเป็นหญิงมีครรภ์ ก็เกิดอาการแพ้ท้อง ก็อยากจะบริโภคอาหารที่พระราชาเสวยนั่นเอง ก็จึงอ้อนวอนสามีให้ไปหามาให้ บอกว่าถ้าเราไม่ได้บริโภคอาหารที่ต้องการ ก็จะตายแน่ๆเลย ฝ่ายสามีนี่ผู้มีกรรมทนคำอ้อนวอน ต่อไปไม่ได้ แล้วเกรงกลัวภรรยาจะตายนั่นเองก็จึงออกหาอุบายปลอมตัวเป็นพระภิกษุ และด้วยความเป็นพระใหม่นี้ที่จะปลอมตัว ก็จึงต้อง ระมัดระวังสำรวมกายในเรื่องต่างๆมาก เพราะว่ากลัวคนที่จะจับผิดได้นั่นเอง และเดินอุ้มบาตรเข้าไปในพระราชวัง เพื่อรับบิณฑบาต และในขณะนั้นเองพระราชาก็ทรงเสวย พระกยาศาสตร์ พอดีอยู่ในขณะนั้น เมื่อทรงทราบว่ามีพระภิกษุเดินมาบิณฑบาต ภายในพระราชวัง ด้วยกิริยาอาการสำรวมน่าเลื่อมใส มองดูแล้วน่าศรัทธาเลื่อมใสมาก พระองค์เสด็จทอดพระเนตรดู ครั้งเมื่อเห็นกิริยาอาการแล้วนี่ก็ ทรงจินตนาการว่า ภิกษุรูปนี้นี่ช่างมีกิริยาอาการสำรวมน่าเลื่อมใสยิ่งนัก คงเป็นพระผู้ทรงคุณวิเศษสักอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้ ก็จึงเกิดพระราชศรัทธา และก็ทรงนำพระกยาศาสตร์อาหารที่ทรงเสวยนี้ลงไปในบาตร จนหมดด้วยจิตใจอันปิติเลื่อมใส เมื่อพระภิกษุปลอมรับบิณฑบาตอาหารจากพระราชา ก็เดินจากไป แต่ด้วยความศรัทธาเลื่อมใสในตัวพระปลอม ก็ยังอยู่ในพระทัยของพระองค์ จึงรับสั่งให้อมาตย์คนสนิทนั้นให้รีบสะกดรอยตามพระรูปนั้นไป เพื่อที่พระองค์จะได้นิมนต์ให้มารับบิณฑบาตในวังอีกต่อไป ฝ่ายพระปลอมเมื่อได้อาหารที่เมียอยากกิน จากพระราชาแล้วนี่ก็รู้สึกว่าดีใจมาก ก็จึงรีบเดินไปหา ให้พ้นกำแพงเมืองโดยเร็ว เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วนี่ก็จึงเปลี่ยนเสื้อผ้าอาภาภรณ์ เป็นคนธรรมดาตามปกติเหมือนเดิม แล้วก็รีบนำอาหารไปให้ภรรยากินโดยรวดเร็ว ครั้งเมื่ออมาตย์นี่ซึ่งเดินสะกดรอยตามไปนี่ก็ได้เห็นพฤติกรรมนั้นโดยตลอด ก็บังเกิดความตกใจและก็โกรธเคืองใจคิดว่า จับไปให้พระราชาลงโทษนี่ แต่ด้วยความสงสารและสังเวช ก็จึงได้เพียงทำการขับไล่สามีภรรยาคู่นั้นไป และก็ห้ามกลับมายังเมืองนี้อีกไม่งั้น จะลงโทษทัน หลังจากนั้นก็เดินกลับเข้าไปยังในพระราชวัง ก็เพื่อถวายความให้พระราชาทราบ ในขณะเดินกลับไปก็ครุ่นคิด หาวิธีที่ถวาย ความโดยตลอดเพื่อไม่ให้ พระราชานั้นทรงเสียพระทัย เมื่อพระราชาเห็นอมาตย์เดินมา ก็ทรงตรัสถามไปในทันทีด้วยความอยากรู้ว่า เจ้าได้ความว่าอย่างไร บอกมาเร็วๆสิ ว่าพระสงฆ์รูปนั้นอยู่ป่าหรือว่าเขตวัดแห่งไหน อมาตย์จึงใช้กุศโลบาย เพื่อรักษาศรัทธาของพระราชาไว้ ก็ทราบ ดูในจิตใจ ก็เลยกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ข้าพุทธเจ้านี่ได้สะกดรอยตาม พระภิกษุรูปนั้นไปนี่จนออกนอกเขตพระราชวัง แต่ว่าพอตามไปสุดเขตกำแพงพระราชวังตรงแนวป่าทางนู้น ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ปรากฏว่า พระภิกษุรูปนั้นก็พลันหายวับเข้าไปในป่าทันที ดังที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวมาพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาได้ทรงฟังดังนั้นก็ทรงโสมนัสเสียใจพระทัยเป็นอันมาก แต่ก็ทรงไม่ได้ซักถามอะไรเพิ่มเติมแต่ทรงตรัสว่า เป็นบุญของเราแท้ๆที่ได้ถวายภัตตาอาหารใส่บาตร แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงเป็นคุณวิเศษท่านเป็นอรหันต์จริงๆที่เกิดปาฏิหาริย์หายตัวได้ และทานที่ถวายท่านในวันนี้นี่มีอานิสงส์มากเป็นทานที่ประเสริฐอย่างแน่นอน พระราชานี่ทรงบังเกิดความปิติยินดีเบิกบานพระทัยในบุญที่ได้ทำในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนัก ไม่นานหลังจากนั้นพระราชาก็เสด็จสวรรคตไป บังเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ก่อนที่ทรงจะสวรรคตนั้นพระองค์ก็ได้กำชับกับอำมาตย์ไว้ว่าเมื่อพระองค์สวรรคตแล้วนี่ ให้ทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์ที่มารับบิณฑบาต ก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลเพื่อเจาะจงพระองค์ด้วย ในคราวนั้นนี่ได้มีพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปหนึ่ง เพิ่งออกมาจากญาณสมบัติ ได้จาริกไปในเขตพระนครก็เพื่อบิณฑบาต อมาตย์คนเดิมได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้นก็ได้นิมนต์ท่านเข้าไปรับภัตตาอาหารในพระราชวัง แต่ด้วยความรู้สึกว่าเคลือบแคลงในสงสัยในตัวพระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้นตลอดเวลา เนื่องจากเจอพระปลอมที่ผ่านมาและก็จึงเกรงว่าครั้งนี้ก็คงจะเป็นพระปลอมเช่นเดียวกันอีก มีจิตใจกระวนกระวายอยู่ตลอดเวลา โดยหารู้ไม่ว่าภิกษุที่ตนได้ถวายภัตตาอาหารอยู่นั้นคือพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้สิ้นกิเลสอวาสวะ โดยสิ้นเชิงนั่นเอง เหล่าอมาตย์นั้นนี่ก็ได้ ถือว่าเหล่าอมาตย์นั้น ได้ประมาทแล้วในพระอริยเจ้าโดยไม่รู้ตัวเพราะว่า บุคคลธรรมดานี่ไม่ทราบได้ว่าพระภิกษุรูปใดเป็นอริยบุคคลหรือว่า ไม่เป็นอริยบุคคลนั่นเอง เหตุเพราะว่าพระอริยบุคคลใดก็ตามท่านไม่สามารถประกาศได้ว่า เป็นอริยบุคคล ในฉะนั้นในการถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าในครั้งนั้นนี่ นอกจากจะไม่ให้เกิดกุศลแล้วก็ยังทำให้อมาตย์นั้น ได้ไปทางสู่ในอบายภูมิคือตกนรก ในโดยในเบื้องหน้า โดยไม่รู้ตัวอีกเลย